สวัสดีครับวันนี้จะมากินข้าวครับวันนี้ที่ร้านอาหารนะครับร้านอาหารตามสั่งแถวตำบลเขาพระนอนครับบ้านเขาพระนอนเขตอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นะครับ อ่า ครัวอุมาพรครับเนี่ยครับอยู่ตำบลเขาพระนอนเขตอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมครับเนี่ยครับ อยู่ในหมู่บ้านเขาพระนอนนะครับ ก็อยู่ติดถนนเลยนะครับที่นี่ก็มีหมูกระทะด้วยนะครับ หมูกระทะขายนะครับในหมู่บ้านตำบลเขาพระนอนนะครับ เขตอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มีก๋วยเตี๋ยวด้วย มีปลาเผามีหลายอย่างครับขนมจีนขนมจีนน้ำยาก็มีครับเนี่ย รับทำข้าวกล่องด้วยเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงสามสิบนาทีถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับถึงสามทุ่มเลย ใครที่นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับผม อันนี้ผมจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวนี่นี่มีมีปลาเผาด้วยครับนี่สามารถสั่งได้ที่ เบอร์โทรได้เลยครับเนี่ยตามเบอร์โทรนะครับเนี่ย ครับมีหมูกระทะด้วย ปลาเผากุ้งเผาไก่ย่างก็มีโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันดีกว่า ครับบรรยากาศในร้านนะครับผม บรรยากาศในร้านครับ เอามาอย่างนี้อันหอดอันหมูกระทะน้ำปฏิพี่ <laughs> หมูกระทะ นี่ครับเครื่องดื่มก็มี มาดูก๋วยเตี๋ยวถั่วหลายๆท่านน้องเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวนี้ก็เน้นในนั่นนะท่านผู้ชมครับ เป็นลูกชิ้นเนื้อ
ไม่เนื้อตุ๋นทำเองเนื้อตุ๋น
เนี่ยตุ๋นทำเองอ๋อเนี่ยตุ๋นทำเองมาที่ครับ
เนื้อตุ๋นสูตรเนื้อตุ๋นค่ะ
ครับผมโอ้นี่ครับนี่ อันนี้เส้นเล็กครับนี่
เนื้อตุ๋น อันนี้เส้นเล็ก
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเนื้อเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น
ถือว่าเป็นเป็นเป็นเม็ดเขาไอ้ตำบลเขาพระนอนนี่บ้านเขาพระนอนมีมีร้านพี่อย่างไงก็มูได้เนาะ ซีแมนโอ้เปิดมาโดนหรอบ่พี่
โอ้ยนี่เพิ่งได้สองเดือนแต่เราซื้อสูตรมาจากกรุงเทพนู่นเปิดอยู่กรุงเทพ
โอ
ขายอ้ยู่กรุงเทพเป็นร้าน
บ่ โอ้บ่ครับเขาก็ขายอยู่กรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับคนกรุงเทพดูรายการผมก็ถ้าผ่านมาถ้าช่วงสงกรานต์มาเที่ยวหาดดอกเกดก็ถ้าผ่านแถวนี้ก็ลอง
ขาย ขายอยู่หนองจอก
ครับ
เป็นร้าน
ครับผม ลองมาซื้อกินดูได้เลย <laughs> หน้าตาน่ารับประทานมาก
เนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋น
นะครับอืม นะครับก๋วยเตี๋ยวแบบเนี้ยตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนี้ยนะครับพูดง่ายๆครับผมก๋วยเตี๋ยวเนี้ยตุ๋น
เนื้อเปื่อยเนื้อ
บรรยากาศในร้าน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับ เนี่ยมีทุกเส้นเลยเส้นหมี่เส้นเล่นเส้นเล็กก็มีนะครับเส้นมาม่าก็มี
ตามสั่งมีตำทะเล
เออมี
มีตามสั่ง
ครับมีตำทะเลตามสั่งด้วย ครับบอกให้ฟังเลยครับ <laughs> ครับ อ่าครับเบิ่งการลวกลูกชิ้นมันนี่
เดี๋ยวจะเอาลูกชิ้นให้
ครับผม บ่ทันเคยมากินจักเที่ยเด้ครับท่านผู้ชมครับร้านนี้
คนไม่รู้เพราะว่าเขาเห็นครัวอยู่ข้างใน คนไม่รู้ว่าเออเป็นร้านอาหาร
อ๋อบ่
แต่เป็นลูกค้าประจำมาตลอด
อ๋อบ่ ครับผมอ๋อ
ช่วง ช่วงพักห้าโมงราชการออเดอร์สั่ง
ครับผม อ๋อบ่ครับอืม
ไปส่งตามหมู่บ้าน
ครับโอ้โห อ๋อนี่บ่ลูกชิ้นจังซี่บ่ครับนี่
เป็นลูกชิ้น อันนี้ลูกชิ้นแบบคนงานที่เคยทำงานด้วยกันเขาทำเอง
ครับ โอ้บ่ครับโอ้ที่ เออ
เขาทำเอง
เออ ครับ ธรรมดาปกติขายราคาจักบาทครับเดี๋ยวปกติ มีธรรมดา
ไอ เป็นชามของเด็กๆสามสิบผู้ใหญ่สี่สิบห้าสิบแล้วแต่นะ
โอ้เป็นที่
ถ้านักเรียนมาเขามีตังค์สามสิบก็กินได้
ครับโอ้
แต่เนื้อเปื่อยเราจะขายอยู่ที่สี่สิบนะ
อ๋อครับผมอืม
เนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อย
ครับ นี่ครับ นี่เลยนี่
ตุ๋นเนื้อเปื่อย
ครับ นี่เป็นเครื่องปรุง ครับ
อันนี้พริกเผาผัดเองพริกเผาเราจะผัดเอง
ครับ อ๋อครับโอ้ไอ้หมูกระทะนี่หมูกระทะนี่คือเป็นเป็นในคนมาซื้อเป็นกิโลบ่ครับ
เป็นกิโลเลือกเลยขึ้นตาชั่งกลับบ้านสองร้อยน้ำจิ้มน้ำซุปผักฟรี
อ๋อ ครับผม
นั่งนั่งร้านสองร้อยห้าสิบ
ครับโอ้
น้ำจิ้มทำเอง
ครับ
ต้องมาลองน้ำจิ้มเพราะว่าน้ำจิ้มเราเป็นสูตรดั้งเดิมทำเอง
ครับโอ้ เดี๋ยวเที่ยวรุ่นนี่สิมาอั่นซื้อกินหมูกระทะเบิ่ง <laughs> เที่ยวรุ่น
ปิดสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม
ครับเออผมบอกแล้วผมบอกท่านผู้ชมฟังแล้ว ครับ
สั่งก็ได้เขาไปส่งแต่ก็ต้องให้ให้ให้คุ้มให้สักห้าหกชุด
บ่ ครับ
ตามหมู่บ้านเขาก็สั่ง
โอ้เป็นซั่น
นอกบ้านนอกพื้นที่ก็ไปส่ง
ครับ อ๋อครับผมอืมเข้าใจแล้ว
บริการส่งค่ะ
ครับอืม
รับออเดอร์มาแล้วก็ส่งให้
ครับ อันนี้ก็ขายฮอดอันนี้พร้อมติบัดนี้
โอ้อันนี้อร่อยมากนะนี่คือลงประจำเลย
อันนี้ ขนมไอ้อิหยังเขา
ขนมดอกจอกเพื่อนเขาทำเองวันต่อวันขายดีมาก
ขน ก็โอ
ถุงละสิบ้บาทนะ
ครับที่ เออ
คือคือลูกค้ามาต้องจัดเลยทุกคนต้องจัด
ฝากท่านผู้ชมมาครับมีเบอร์โทรของเขาว่าถ้าเขาอยากซื้อ
มีค่ะมีของไอ้
<laughs> ที่ ว่า <laughs> อ่า
ต้องต้องมาที่ร้านแต่เขาไม่ได้ส่งเขาส่งแค่สองร้านนะ
ครับ บอกครับ
ส่งแค่ร้านนี้กับร้านบันเตยก๋วยเตี๋ยวไก่บันเตย
อ๋อบ่อืม
เขาส่งแค่สองที่เพราะเขาไม่มีเวลาทำเขาเป็นแม่ค้าเหมือนกัน
ครับโอ้ อันนี้ก็เป็นขนมครับนี่ครับนี่
เนี่ยอย่าบังกล้อง
ขนม เออเอาเดี๋ยวเรามาลองกินก๋วยเตี๋ยวบ้างครับท่านผู้ชมครับ นี่เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วลองเบิ่งว่าสิแซ่บส่ำใดครับเพราะว่าก็บ่ทันได้เคยมากินร้านเพิ่นจักเที่ย <laughs> ก็ลองเบิ่งครับอ่า นี่ก๋วยเตี๋ยวแล้วปรุงเครื่องกันเนาะ ครับ ปรุงเครื่องใส่
พริกเผา
ครับผม
น้องแอปเอาน้ำไปเสิร์ฟ แอปเอาน้ำไปเสิร์ฟ
ครับ ปรุงเครื่องนี่ครับเออ ปรุงเครื่องใส่พริกเผา
แล้วก็เอาน้ำเปล่า
เขาพระนอนนี้นะครับ ที่เขาว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเขาพระนอน เพราะว่ามีพระนอนนะครับ อยู่ในวัดแม่นพี่
แม่นค่ะ
มีก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวมาไหว้พระมามาได้ครับ
พิกัดนี่แหละเขาพระนอน
ครับครับเขาพระนอนนะสามารถดูใน Google Map ได้เลย หมู่บ้านเขาพระนอนครับ เขตอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
หลับ
อืมร้อนๆเลย อันนี้ก็จะเน้นผักคะน้านะครับ อันนี้แม่ค้าไม่ได้ใส่ผักบุ้งเนาะ ปกติ
น้ำซุปให้ชิมก่อนนะ
แม่ค้าบอกว่าชิมน้ำซุปก่อนนะครับ
ไม่ปรุง
ก่อนปรุง
แต่มันเป็นน้ำแรก
แล้วผมก็ปรุงไอ้ไอ้มะพริกไปแล้วพริกเผาไปแล้วเมื่อกี้ อืมไม่เป็นไรครับเพราะรู้สึกว่ารสชาติใช้ได้นะ ท่านผู้ชมครับ อร่อยอยู่นะ
รสจัดเลย
ครับ รสชาติใช้ได้ครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยชอบปรุงไอ้ นั่นเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบปรุงน้ำส้มนะครับ แต่ก็ใส่นิดนึงแล้วกัน ใส่ไม่มาก แต่ว่าเพื่อให้มันกลมกลืนมัน
น้องแอปเอานี้ไปเลยลูก
นะครับอ่าโอเค ครับเดี๋ยวเราจะกินกันเลย นะครับ
ถ่ายให้น้องหน่อย นี่นี่นี่
อยู่ข้างอนามัยคนจะรู้เรื่องไอ้ร้านฝนตก
ครับ ครับเนี่ยครับร้านนี้นะก็อยู่ไม่ไกลอยู่ข้างๆสถานีอนามัยครับ อยู่ ในหมู่บ้านเขาพระนอนครับ
แล้ว
อยู่นี่มีสปริงเกอร์ด้วยนะครับ แบบฝนเทียมนะ
ผมเตรียม
นะครับฝนเทียมที่จะไหลรินลงมาจากหลังคาเป็นน้ำฝน แต่ว่าจะมีเครื่องปั่นนะปั่น
เหมือนแบบสปริงเกอร์แบบรถผัก
แบบ ที่ได้ยินเสียงนี่ไม่ใช่เสียงฝนนะครับ แต่ว่า
แค่สูบน้ำ
เป็นน้ำสปริงเกอร์ครับก็
เราจะพายไปนอนเองเลย
สปริงเกอร์ใส่หลังคาเพื่อ
ครับ
ตอนกลางวันแดดมันจะลดความ
อ๋อเหรอครับ
ออกไปยืนถ่ายข้างนอก
ร้อนลง มันจะเย็น
อ๋อเหรอ อ๋อครับอ๋อนี่เหรอโอ้
แอปจะออก
นี่ครับโอ้มันก็จะเป็นน้ำ
แล้ว
แล้วสักพักมันก็จะเย็น
ครับ
คนมันถ่ายหลายคน
เสียง
เพราะว่าถ่าย
แอปจะออกกล้องเนี่ย
นี่ครับมันก็จะมันก็จะนี่ครับมันก็จะน้ำก็จะไหลลงมานะครับ ไหลลงมาจากหลังคา แต่ว่าฝนไม่ได้ตกจริงนะครับ ที่ได้ยินเสียงนะครับ เป็นแค่ เป็นแค่สปริงเกอร์เฉย
ด้านหลัง
ให้แอปเต็มๆเลย
ตรง
นะครับสปริงเกอร์เฉย เนี่ยครับมันน้ำจะไหลลงมานะครับ ก็ใช้เครื่องปั่นเอานะครับ เสียบไฟฟ้า จะคลายร้อนด้วยนะเวลาแขกมากินข้าวในร้านก็จะได้ชมบรรยากาศด้วย นะครับ
แต่เมื่อวานมานั่งดูตอนเที่ยงคืนแบบ
ตอนกลางวันก็ไม่ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ครับเอ่อกินก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ
พ่อน้อง
ไปเที่ยง
แอปจะออก
มีมะนาวด้วยนะครับ <laughs> มะนาวที่บีบใส่ก๋วยเตี๋ยว
ใครไม่กินน้ำส้มก็ให้มะนาว
ครับผม
เรามาทำนี้
อืมครับ
นั่งดูเขาจะกิน
อืม
อืมเอา เขาไม่มีเกียรติ
เนื้อเปื่อยได้สุดยอดเลย
อืม
<coughs> เส้นนี้เหนียวเหนียวนุ่มดีครับเส้น เหนียวนุ่มมากๆเลย เพราะว่า ผมจะเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนี้ยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนี้ย
เนื้อเปื่อย
เป็นพวกลูกชิ้นแชมป์ลูกชิ้นเนี้ย
เนื้อ
รสชาตินี่โคตรอร่อย อืม อืม
อ๋อเข้ามานั่งมึงก็จะไป
บอกเลย เป็นก๋วยเตี๋ยวบอก
โอ้ย บอดีกว่า
เอาเอาว่ะ
ไปที่ไหนนะ
โอ้
แมว
แต่กูลวกเส้นมาสุกดิ
แมว อยากกินแมวแมวแมว
แต่กูลวกเส้นมาสุกดิ
ตำบลเขาพระนอนนะครับเขาเรียกนะครับ
บอไปกินแล้ว
หมู่บ้านตำบลเขาพระนอน
แม่แม่แม่
ตำบลเขาพระนอน ตำบลเขาพระนอนหมู่บ้านเขาพระนอนครับเขตอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ มีมะแตงด้วย เพิ่งจะเคยกิน มะแตงกินกับกับกับก๋วยเตี๋ยวครับ ถือว่ามีหลายอย่างครับร้านนี้มีทั้งไก่ย่างมีทั้งเอ้ยมีทั้งเอ้ยมีมีทั้งไก่ย่างกุ้งเผาปลาเผาด้วยครับ มีทั้งหมูกระทะขายด้วย
จะใช้ ยัง
สุดยอดเลย อร่อยมากๆครับอร่อยมาก
มากินแข่งข้าเจ้าบ่ มากินแข่งข้าเจ้าเฮ็ดหยัง
อืม อื้อหืออะไรเนี่ยเด็กกิน เด็กกินด้วยใช่ไหมเนี่ย กินขังนะ เห็นกินแล้วหิวตามเลยไหม อ่า เด็กกินกินได้มีลูกชิ้นไหมเนี่ยไม่มีลูกชิ้นใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่แม่
แม่นครับ
โอ้โหไม่มีลูกชิ้นเลย อืมลูกเจ้าของร้านนะ
ลูกเจ้าของร้านนี่ครับลูกเจ้าของร้านนี่ครับ
ลูก ลูกเจ้าของร้าน
นี่ครับลูกเจ้าของร้าน
อายกล้องหน่อย
ไอกล่องว่าไอกล่องเนี่ยไอกล่อง
อายกล้อง
เอ้ว่าก็อายกันล่ะ
แอบพูดกัน รับไปหน่อย ไอปีหนาให้นังนะ
อืม
ลูกเจ้าของร้าน ลูกเจ้าของร้านเจ้าของร้านอาย
เพราะว่าไม่ครั้งแรกนะมันก็อาย
เราอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์
อืม
ก็ผมก็ขี่ผ่านเขตประจำครับ
อ้าว
เพราะว่าเวลาผมไปหาดดอกเกดไป
เรียบร้อย
เที่ยวแถวเขตลำปาว
โอ้โห
เขตกาฬสินธุ์บ้านผมก็ รับผ่านบ้านนี้มาได้ ก่อนที่จะไปถึงหาดดอกเกดเขตลำปาวครับ สามารถลัดลัดเส้นทางลัดได้ครับลัดเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ได้ นะครับก็ออกจากอำเภอยางตลาด ขี่ลัดเข้ามาทางนี้ได้เลยถ้าจะไปเขตลำปาวนะครับ ลัดลัดเข้าทางหมู่บ้านเขาพระนอนได้เลยนะครับ
เอว่าเตรียมไปมึงในช่องเลยเห็นหน้าพวกเขาเต็มเต็ม
หาว่าระยะทางจะใกล้กว่า
มากินแค่ก็ได้ ชุดของปลอมใดมีลายเซ็นตรงใด บ่มี
เงียบมีบ่
ก็บ่ได้สั่งมาแหมบ่อยากได้เสื้อเขาคิดว่า ข้อยบ่แม่นผู้ชาย ขอลายเซ็นจากทุกคน
เป็นเสือแทน
บ่แม่นเสื้อเชิ้ตของที่เราซื้อมาบ่แม่นเสื้อเชิ้ตบักหนัก ร้อน มันไม่ใช่ เฮ็ดบ่ เป็นหยังบ่ติดติ อะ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 
อืม
เฮ้ย
ไม่เข้าทางขยะ ไม่เข้าทางขยะ
เป็นของแท้
อืม สุดยอด ร้านนี้ก็ทำหลังคาดีมาก ใช้เหล็ก นะครับใช้เหล็ก อย่างดี เป็นคาน <coughs> หลังคาทน <coughs> แต่ก็เป็นหลังคาถังถังกระสีนะครับ อืม
อุ้ยมันหัวคม
อ่ะเด็กก็เห็นผมกินแล้วก็อยากหิวด้วยแล้ว โอ้โหเด็กน้อย <laughs> อร่อยมากไหมเนี่ยอร่อยไหม <laughs> อายกล้องอยู่แล้วอายกล้องแล้ว
ไปครับ
อร่อยไหม
อะไรครับ
หมดไหมเนี่ย
ยังครับ
โอ้ยังไม่หมดอีกโอ้ อันนี้ก็จะกินอีกถ้วยหนึ่งแล้ว ใช่ไหม อืม
ดูเจ้าของร้านนะครับ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไก่
อะ อะไร
ไก่
ไก่หนึ่งหนึ่ง
นี่ก็กินอีกเห็น เห็นพี่กินก็หิวด้วยไหม
อันนี้พี่อันนี้น้อง
อ๋อเหรอ
แต่เอิญแบบปอเดียวกันค่ะหนูเกิดก่อนเอว่าสี่เดือน
อ๋อเหรอ โอ้ อืม เขาเป็นลูกเจ้าของร้านใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ ครับโอ้ยของผมก็หมดเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับหมดแล้ว อร่อยเหมือนกัน หมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวน้ำ ถือว่าอร่อยมากครับวันนี้ ขอบคุณและกันที่รับชมครับวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ นี่พี่หมูกระทะไอหมูกระทะ
หมูกระทะจ้า
อ๋อ
ฟังเพลงเบาๆด้วยเด้อร้านเปิดเพลงให้ฟัง
โอ้ บ่บ่บ่เป็นหยังครับบ่ต้องเปิดก็ได้ครับมันสิมันสิ ยันเขาลิขสิทธิ์
อ๋อ
<laughs> ครับผม มีหลายอย่างตัวเนี่ยหมูกระทะเพิ่นนี่ มี
กุ้งก็มี
มีทั้งกุ้งทั้งหยังพร้อมตัวนี้ ตอนนี้เป็นลูกค้าเพิ่นนะครับนี่เพิ่นมาซื้อประจำ มาซื้อประจำบ่พี่
จ้ะ
<laughs> โอ้ครับผม อยากเห็นเข้าไปเบิ่งช่องผมนะครับเด้อคนกาฬสินธุ์อรัญ ภูธาแร่พิมพ์เข้าไปใน YouTube โลด ผมอยู่บ้านปากทางฮี่แหละ แถวย่างตลาดนี่แหละ คนคนติดตาม เจ็ดหมื่น กว่าครับ ครับ นี่ครับ มีหลายอยู่แต่ครับมีหลายอยู่ หมูกระทะเพิ่นมีมีหลายแบบให้เรียกอยู่ครับเนี่ยเพิ่น <coughs> ขายเป็นกิโล <coughs> บรรยากาศในร้านก็ ใช้ได้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อมื้อนี้